ราศีมังกรเข้าสู่ช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่าน ในช่วงกลางปี 2568 ต่อเนื่องเข้าสู่ช่วงเข้าพรรษานี้ดวงดาวที่โคจรผ่านราศีมังกรส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในเรื่องของบุญวาสนาทรัพย์สินและโชคลาภครั้งใหญ่เป็นเวลาที่บุญเก่าจะให้ผลบุญใหม่จะหนุนส่งโดยเฉพาะผู้ที่เคยสร้างบุญไว้ในอดีตชาติหรือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นในรูปของการเงินงานโอกาสหรือแม้แต่การพลิกฟื้นชีวิตจากความมืดมนมาสู่ความรุ่งเรือง ปลดล็อกกรรมเก่าเปิดประตูบุญใหม่ ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาราศีมังกรเผชิญกับดาวเสาร์และดาวมฤตยูที่ก่อแรงสะเทือนทั้งเรื่องงานเงินและสุขภาพสิ่งที่เคยวางแผนกลับสะดุดหรือประสบเหตุไม่คาดฝันเช่นถูกโกงสูญเสียคนรักล้มเหลวทางธุรกิจหรือแม้แต่หมดแรงศรัทธาในตนเอง แต่ในปี 2568 โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปบุญเก่าจะคืนกลับมาในรูปแบบที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเช่น หนี้สินจะคลี่คลายอย่างไม่คาดคิดอาจได้รับส่วนแบ่งมรดกเงินคืนจากลูกหนี้หรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีบารมี มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเช่นงานใหม่ธุรกิจใหม่หรือหุ้นส่วนที่เสริมโชค พบผู้มีบุญสัมพันธ์เกื้อหนุนกันในระยะยาวเช่นเจ้านายใหม่คู่ครองใหม่หรือนักลงทุนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ พลังบุญนำพาชีวิตอานิสงส์ที่เปิดทรัพย์ ราศีมังกรเป็นราศีที่มีพลังของความมุ่งมั่นและความอดทนที่สูงแต่ความสำเร็จมักมาช้ากว่าผู้อื่นเพราะต้องใช้กรรมเก่าชดใช้ก่อนแต่เมื่อถึงเวลาบุญเปิดทางสิ่งที่สร้างไว้จะผลิดอกออกผลเร็วกว่าที่คิดโดยเฉพาะบุญ5ประเภทนี้จะส่งผลแรงที่สุดในช่วงนี้ 1. บุญจากการดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ส่งผลให้ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนเรื่องงานเงินและตำแหน่ง 2. บุญจากการถวายสังฆทานผ้าป่าเทียนพรรษา เปิดทรัพย์ปลดหนี้เสริมดวงโชคลาภแบบทันใจโดยเฉพาะถ้าทำในวันพระหรือวันเกิดของตนเอง 3. บุญจากการอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ช่วยลดกรรมอุปสรรคและปัญหาสะสมในชีวิตทำให้รู้สึกโล่งโปร่งเบาขึ้นทันตา 4. บุญจากการบริจาคเงินหรือสิ่งของแก่คนยากไร้ เปิดประตูทรัพย์แรงบุญชนิดนี้จะผลักดันให้เกิดรายได้ไม่คาดฝันแบบเร็วแรง 5. บุญจากการรักษาศีลและเจริญภาวนา ช่วยปรับคลื่นจิตปรับดวงให้สูงส่งตัดคลื่นกำต่ำที่ขวางโชคออกไป พลังดาวสำคัญและช่วงเวลาทองของมังกร ช่วงครึ่งปีหลัง 2568 ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเกณฑ์โชคลาภส่งผลดีต่อราศีมังกรโดยตรงโดยเฉพาะ เดือนสิงหาคม ตุลาคม 2568 ฟ้าเปิดทางทรัพย์เงินทองจะเริ่มไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องงานที่ทำจะเกิดผลกำไรและอาจได้รับโชคจากการลงทุน พฤศจิกายน ธันวาคม 2568 มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือเงินก้อนใหญ่ที่รอคอย ต้นปี 2569 ชีวิตจะเข้าสู่ช่วงทองเต็มตัวทั้งในเรื่องงานการเงินและความรัก ช่วงเวลานี้จึงควรใช้พลังบุญหนุนดวงเสริมทรัพย์ไม่ใช่แค่รอคอยโชคแต่ต้องเร่งทำบุญเพื่อให้คลื่นพลังงานดีไหลเข้ามาเร็วขึ้น เคล็ดลับบุญเปิดทรัพย์เฉพาะราศีมังกร 1. ทำบุญถวายเทียนพรรษาพร้อมจานอธิษฐาน ข้าพเจ้าชื่อขอถวายเทียนพรรษานี้เพื่อเปิดทางสว่างแห่งชีวิตขอให้หนี้สินหมดสิ้นขอให้ทรัพย์หลั่งไหลขอให้ฟ้าประทานโชคลาภอันยิ่งใหญ่ ทำที่วัดใดก็ได้แต่ถ้าเป็นวัดป่าหรือวัดพระธาตุจะยิ่งแรง 2. สวดพระคาถาเปิดทรัพย์พระศรีวลี9จบก่อนนอน ศรีวลีมหาเถโรเทวตานรปูชิโต โสระโหปัตยทิสเนมหาลาพังภวันตุเม สวดทุกวันจะช่วยเปิดทางโชคเงินทรัพย์และการเจรจา 3. บริจาคโลงศพหรือทำบุญปล่อยปลา การแก้กรรมเรื่องการเงินที่ติดขัดให้ทำบุญบริจาคโลงศพ1โลงหรือปล่อยปลาจำนวน9ตัวขึ้นไปจะเป็นการถอนคำสาปกรรมด้านการเงิน 4. หมั่นทำสมาธิสวดบทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ตั้งจิตก่อนนอนทุกคืนว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวงขอจงโปรดให้อภัยและโปรดเปิดทางให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จด้วยเถิด โชคแบบปาฏิหาริย์ที่รออยู่ข้างหน้า หากราศีมังกรทำบุญได้ถูกจังหวะถูกเวลาพร้อมตั้งจิตให้แน่วแน่โชคแบบฟ้าประทานจะมาถึงอย่างไม่คาดฝันได้แก่ ได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเช่นมีคนโอนเงินคืนหนี้สูญฟื้นตัวหรือมีคนอุปถัมภ์แบบไม่หวังสิ่งตอบแทน ถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าเช่นรถบ้านทองหรือโอกาสที่พาคุณไปถึงฝั่งฝัน เจอคนมีบารมีที่นำทางชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เจ้านายหรือกัลยาณมิตรที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น จากวันนี้ถึงเวลาเปิดฟ้าให้ราศีมังกร อย่ามองข้ามบุญเล็กๆเพราะบางครั้งพลังแห่งบุญนั้นไม่ต้องใช้เวลานานก็ส่งผลกลับมาบางคนเพียงตั้งจิตตกรวดน้ำทุกเช้าก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ราศีมังกรเป็นราศีที่ฟ้าทดสอบหนักที่สุดแต่หากผ่านจุดเปลี่ยนกลางปี 2568 นี้ไปได้ฟ้าจะเมตตาอย่างหาที่สุดไม่ได้ขอเพียงอย่ายอมแพ้และเดินหน้าทำความดีอย่างต่อเนื่องแล้วคุณจะรู้ว่าบุญไม่เคยทิ้งใคร อานิสงส์ที่เกิดขึ้นเมื่อชาวราศีมังกรได้เปิดบุญเปิดทรัพย์จะเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงทุกด้านทั้งทรัพย์สินเงินทองความรักการงานการเจรจาและการมีผู้สนับสนุนค้ำจุน เปิดบุญหมายถึงการปลดล็อกพลังแห่งกุศลกรรมที่เราสะสมไว้ให้ได้แสดงผลทันตา เปิดทรัพย์หมายถึงการให้ช่องทางแห่งโชคลาภการเงินและโอกาสใหม่ๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เมื่อราศีมังกรได้เปิดบุญพร้อมกับเปิดทรัพย์จะเกิดอานิสงส์9ประการใหญ่ ดังต่อไปนี้ 1. ล้างเคราะห์กรรมเก่าดึงดูดทรัพย์ใหม่ ชาวราศีมังกรที่เคยมีเคราะห์กรรมเก่าหรือดวงตกมาหลายปีในปี 2568 นี้ถือว่าเป็นช่วงปลดล็อกกรรมโดยเฉพาะหากได้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำไฟและดิน เช่น ถวายเทียนพรรษา สร้างบ่อน้ำถวายน้ำ ถวายดินถมที่วัด อานิสงส์จากบุญนี้จะช่วยให้คุณล้างหนี้เวรกรรมที่เคยเป็นอุปสรรคของทรัพย์สินและความสำเร็จพลังแห่งบุญจะดึงดูดทรัพย์เข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งจากงานประจำงานเสริมและโชคที่ไม่คาดคิด 2. เงินไม่ขาดมือมีโชคเป็นระยะ การเปิดบุญโดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษานี้จะทำให้ราศีมังกรมีโชคลาภแบบเฉพาะตัว ซื้อเลขไม่ต้องเยอะแต่มีลุ้น มีคนให้ของมีคนให้เงิน หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ลูกค้าเก่ากลับมาลูกค้าใหม่บอกต่อ พลังของบุญจะทำให้คุณมีลาภเป็นระยะ บางครั้งไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่แต่กลับเป็นเงินต่อเนื่องที่รวมแล้วมากพอจะปลดหนี้หรือเก็บเงินได้อย่างมั่นคง 3. งานเด่นงานรุ่งได้รับความไว้วางใจ ชาวราศีมังกรจะมีดาวแห่งความมั่นใจจากผู้ใหญ่โคจรเข้ามาหนุนดวงในช่วงครึ่งหลังของปีโดยเฉพาะหลังจากที่ได้ร่วมบุญถวายของเกี่ยวกับการศึกษาหนังสือสมุดปากกาหรือบริจาคเพื่อเด็กขาดโอกาส อานิสงส์นี้จะทำให้คุณ ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับงานใหญ่แบบฟ้าประทาน มีเจ้านายผู้ใหญ่สนับสนุน คู่ค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่ นี่คือช่วงเปิดฟ้าแห่งอาชีพอย่างแท้จริง 4. ขายทรัพย์ได้เช่าทรัพย์คล่อง ผู้ที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขายของขายบ้านขายที่ขายรถหรือปล่อยเช่าต่างๆอานิสงส์จากการเปิดบุญจะดึงดูดผู้ซื้อผู้เช่าที่พร้อมตัดสินใจอย่างรวดเร็วแถมมักเป็นคนดีไม่เรื่องมาก หากเคยขายไม่ออกหรือมีของค้างสต็อกนานเป็นปีเตรียมใจไว้เพราะจะมีเหตุการณ์ฟลุกๆให้คุณดีใจไม่ทันตั้งตัว 5. ของดีของวิเศษเข้ามาในชีวิต คนราศีมังกรจะได้รับของขลังของดีโดยไม่ต้องแสวงหา เช่น มีคนให้วัตถุมงคล เจอพระดีของแท้ พบหนังสือธรรมะที่เปลี่ยนชีวิต เห็นเลขในนิมิตฝันแม่น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลของบุญที่เปิดแล้ว จึงมีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆโดยไม่ต้องออกแรงเยอะ 6. มีคนช่วยเหลือไม่ขาดสาย อีกหนึ่งอานิสงส์สำคัญคือได้พบผู้เกื้อหนุนทั้งในด้าน ความรักคู่รักช่วยเสริมดวง การงานหุ้นส่วนดีทีมดี การเงินมีคนให้ยืมโดยไม่คิดดอก โชคลาภได้เลขจากคนแก่หรือจากพระ คนราศีมังกรจะไม่เดินลำพังอีกต่อไปเพราะพลังบุญจะดึงดูดผู้มีบุญสัมพันธ์ให้เข้ามาช่วยเหลือ 7. พระอวยพรฟ้าประทานพร หากได้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญกับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษาจะได้รับพรที่ศักดิ์สิทธิ์ คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงได้ง่ายขึ้น ความปรารถนาทางจิตใจเช่น ขอให้หมดหนี้ ขอให้รวย ขอให้มีโชค จะได้รับการเปิดทางโดยตรงจากครูบาอาจารย์ทางธรรมหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา 8. วิบากกรรมอ่อนลงสุขภาพฟื้นตัว คนราศีมังกรที่ป่วยเรื้อรังหรือมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพอเปิดบุญถูกช่องจะเริ่มรู้สึกได้ว่า หายใจโล่งขึ้น กินอาหารอร่อยขึ้น ปวดน้อยลงนอนหลับง่าย จิตใจผ่อนคลายมีแรงใจลุกขึ้นสู้ ทั้งหมดคือผลแห่งบุญที่เกิดขึ้นทันตาไม่ต้องรอชาติหน้า 9. ดวงเปิดกว้างสร้างสิ่งใหม่สำเร็จ สุดท้ายเมื่อบุญเปิดทรัพย์เปิดแล้วดวงชะตาราศีมังกรจะมีช่องว่างแห่งการเริ่มต้นที่ปลอดภัยเช่น ลงทุนใหม่แล้วกำไร เปลี่ยนอาชีพแล้วรุ่ง เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วมั่นคง สร้างบ้านสร้างร้านเปิดกิจการได้ผลดี อานิสงส์นี้คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่คุณรอคอยมานาน วิธีเปิดบุญเปิดทรัพย์ให้ราศีมังกร 1. ถวายเทียนพรรษาพร้อมสวดบทพุทธคุณ9จบ 2. บริจาคให้เด็กยากจนคนชราหรือผู้พิการ 3. ไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยปลาปล่อยเต่าในวันเสาร์ 4. สวดคาถาเงินล้านทุกเช้า9จบติดต่อกัน21 วัน 5. อธิษฐานขอเปิดทรัพย์ขอให้หมดหนี้ต่อหน้าพระพุทธรูป ราศีมังกรในช่วงนี้คือผู้ที่ได้เวลาปลดปล่อยพลังกรรมดีที่สะสมมาอย่างหนักแน่นมายาวนานหากคุณเคยรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีหรือเหนื่อยมาทั้งชีวิตยังไม่มีอะไรดีขึ้นช่วงเปิดบุญเปิดทรัพย์นี้จะเป็นคำตอบที่คุณรอมาแสนนาน